ตอนนี้เราอยู่บริษัทไทยรอยัลโฟรเซ่นฟู้ดนะครับ วันนี้เรามาส่งรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าเป็นแบตลิเธียมทั้งหมด 3 คัน คือลูกค้าเนี่ยใช้รถดีเซลอยู่ และต้องการใช้รถไฟฟ้าเป็นแบตลิเธียมเนี่ยมาทดแทนใช้แบบเก่า ลูกค้าเนี่ยเป็นโรงงานทำอาหารแช่แข็ง ซึ่งพอได้พูดคุยกันก็รู้สึกว่าเหมาะกับรถไฟฟ้ามากกว่า ถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยรู้สึกว่าระบบ safety pollution กลิ่นควันเสียงต่างๆเนี่ยดีกว่าดีเซลแน่นอน
เราก็มีความดีใจที่ได้ใช้รถไฟฟ้า ซึ่งจะได้ช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้น แล้วก็ลดมลพิษเรื่องฝุ่นควัน แล้วก็เสียงตอบโจทย์การใช้งานได้คล่องขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นครับ
เบื้องต้นที่ใช้งานก็คือรู้สึกวิ่งดีช่วงล่างก็นิ่มกว่าระบบดีเซลครับผม ส่วนในเรื่องของการยกขึ้นยกลงในระบบ hand lift ก็คือคุณภาพดีเท่ากับระบบรถดีเซลครับผม ผู้ที่อธิบายในเรื่องของการสอนก็สอนให้เราเข้าใจง่าย สอนแค่ครั้งเดียวก็เกิดความเข้าใจในเรื่องของการใช้งานของรถแล้วครับผม รู้สึก happy ที่ได้ใช้ครับผม
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ หรืออยากจะสอบถามว่าแบตลิเธียมดียังไง รวมถึงรถดีเซลอะไรเราก็มีจำหน่ายนะครับ โทรมาปรึกษาเราได้ หรือติดตามได้ที่เพจ heli.vortex นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามยังไงฝาก Vortex ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ